สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องนพพรพาชิม วันนี้นพพรพาชิมจะพาเพื่อนๆ มาชิมนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงเบานะครับ ไปซื้อที่ตลาดมาเมื่อกี้ แพงมาก เจ็ดสิบบาท นี่นะฮะ แล้วก็มีน้ำพริกนี่ด้วยนะครับ น้ำพริกละลายมาแล้ว ส่วนผสมก็มีพริกป่น พริกผงนั่นแหละ พริกผงเรา แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ผงนัว แล้วก็น้ำตาลนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมคำแรกกันเลยนะครับ กระเด็น ครับ นะครับ รสชาติดีครับ แล้วก็มันยังไม่แก่เกินไป กำลังลูกกำลังอ่อนๆ เดี๋ยวจะลองคำใหญ่ๆดูนะ เนี่ยครับ อันนี้คำนี้ฝากถึงเพื่อนๆทุกๆท่านนะ คำใหญ่ๆไปเลย ครึ่งลูกนะครับมีความเปรี้ยวด้วย แล้วก็มีความหอมในตัวด้วยครับ มะม่วงเนี้ยนิยมกินกันตอนดิบเนาะ มันรสชาติมันโอเคเลย ครับอีกคำหนึ่งนะ อืม อืม มาคำสุดท้ายกันเลยนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนพพรพาชิมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากเพื่อนๆกดติดตาม สำหรับวันนี้ต้องเอ่ยคำว่า สวัสดีครับ ครับ อืม